เอาละสวัสดีครับทุกๆคนแล้ววันนี้ผมจะมาทำงานที่ร้านพิซซ่า นะครับ โอ้ ผมเลือกเป็นผู้หญิงแล้วกันนะอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะ งั้นเรียกเจ้าแมวดำแล้วกัน โอ้ร้านนี้คือร้านพิซซ่า ลูกค้าไม่มีเลยนะ เราจะเป็นแคชเชียร์หรือว่า อันนี้น่าจะให้เราเลือกหน้าที่นะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ โอ้นี่ loader เป็นคนใส่กล่อง Delivery อะไรอะ Supply เหรอ Supply โอ้ยผมไปทำงานส่งร้านพิซซ่าดีกว่านะผมจะเป็น คนส่งพิซซ่า เหมือนสไปเดอร์แมนคนส่งพิซซ่าเหมือนสไปเดอร์แมน เอาละแล้วเราต้องไปไหนต่อเฮ้ย นี่อะไรอะ มือถือ โอ้เล่นยังไงอะ ผมต้องทำอะไรครับเนี่ย นั่งรถเลย โอ้โห spacebar อะไร spacebar ลงรถ อุ้ยมีโทรศัพท์เข้า สวัสดีครับ มีอะไรครับ คุณต้องการสั่งพิซซ่าหรือเปล่า มีเหมือนจะมีออเดอร์เข้ามานะครับแล้วผมต้องทำยังไงต่อเนี่ย เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ ออเดอร์ ฉันต้องไปเอาพิซซ่าที่ไหนเนี่ย เอ้ยนี่ไงพิซซ่าอยู่ในกล่องแล้ว ครับผม ว่าอย่างไร บ้านเจ้าอยู่ไส กด ครับ ว่ายังไงครับบ้านอยู่ไหนครับตอนนี้คุณ พิซซ่าของคุณเสร็จแล้วนะครับ โอ้ย ที่ไหนกันเดี๋ยวครับผมหาทางออกก่อน เอ๊ะผมจะไปที่ไหนล่ะทีเนี้ย ทำไมคุณถึงไม่บอกว่าบ้านของคุณอยู่ที่ไหน โอ้ยดื่มน้ำก่อน โอ้ยล็อกเกอร์ โอ้ยตรงนี้เราจะยังไม่ยุ่งนะ อ้าวโซนนี้เหรอ ใช่นี่ไหมเนี่ย โอ้เหมือนว่าจะ คนนี้เขาสั่งน้ำฮะ เอาละได้เวลาออกรถแล้ว <coughs> ไปที่บ้านคุณลูกค้ากันนะครับจังหวะนี้ โอ้ยทางตรงเราไม่ไปเราเลี้ยวเลยครับ เราต้องการใช้ถนนเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น อ้าวแต่บ้านเขาอยู่นั่นเนี่ยลัดเลย โอ้สวัสดีครับพิซซ่ามาส่งแล้ว ผมจะทำการลงจากรถ โอ้มีของมาส่ง พัสดุมาส่งเหรอครับ ว้าว โอ้ยมีทิปไหมครับเนี่ย อ้าวไปแล้ว โอ้ยนี่มัน อ้าวนี่เบรกแล้วเบรกเฮ้ยใครขับชนเฮ้ยคุณตำรวจ เฮ้ยชนแล้วหนีเนี่ย เดี๋ยวก่อน ไปไหนนะ เฮ้ยนี่มัน free time ของเราแล้วครับ อะไรอะ easy emotion เราจะไปทำอะไรเดี๋ยวเราไปดูที่ร้านพิซซ่ากันแล้วกันเนาะ เอาละขับแซงปาดหน้าแบบเด็กมัน โอ้ยชนโดนชนจนได้ รถแรงมากพิซซ่ารถแรง ละ ไปดูที่ร้านหน่อยแล้วกันนะ อันนี้หลังร้าน โอ้ยชนชนชนน้องไม่ดูกระจกหลังเลย อันนี้เป็นหน่วย supply ใช่นะเฮ้ยนี่มันอะไรอะ เหมือนว่าเขาจะมีปัญหากับผู้จัดการนะเนี่ย เราไปดีกว่าครับเดี๋ยวเราโดนไล่ออก โอ้นี่คือหน้าร้านจริงนะ ถ้าเราจะลองสั่งพิซซ่าดูได้หรือเปล่านะเราเป็นพนักงาน จะมีบัตรกินฟรีหรือเปล่าเนี่ยขอดูหน่อยดิ โอ้ยทอก โอ้ย คุณจะสั่งอะไรครับ ไอ้ โอ้ไม่มีตังค์จน แย่แล้วแย่แล้ว ขับดีกว่าครับไปนั่งตั้งหน้าตั้งตาทำงานดีกว่านะครับเพื่อเราจะได้มีเงินกินพิซซ่า โอ้โห กดวิ่งเร็วได้ไหมเนี่ย โอ้ย Delivery Man ไม่มีใครสั่งเลยเหรอแล้วเราจะทำอะไรดีอยู่เนี่ย มีใครจะสั่งอาหารไหมครับอุ้ยนี่อะไรเนี่ยรถ โอ้ โอ้เราไม่ทำ free time แล้วเรา พร้อมเริ่มงานแล้วครับผม มีออเดอร์หรือเปล่า บีพิซซ่าบ็อก อ้าวยังไม่มีคนสั่ง แต่เหมือนว่าเราจะมีพิซซ่าแล้วหรือเปล่า เราเอาพิซซ่าใครมาเนี่ย เฮ้ยฮัลโหลสวัสดีครับ โอ้มีอะไรนะครับมีอะไรให้ผมรับใช้ <coughs> โทรมาหาผมมีอะไรครับ <coughs> โอ้ตอนนี้ฉันหิวพิซซ่ามากเลยคุณช่วยมาส่งพิซซ่าให้หน่อยได้ไหม ที่ไหนครับผม คุณต้องการให้ผมไปที่ไหนครับ <coughs> นี่เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงมาแล้วก็จะถึงเลยนะ โอ้อย่างนั้นเหรอครับ งั้นเราสักครู่ครับ ต้องคุยกับใครเนี่ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันกล้วยนะ B1 นายใช่ไหม นายทำอะไร B1 อุ้ย โอ้ Mother Father Hell คุณเป็นไร B1 โอ้ เหมือนว่าผมจะรบกวนเขานะครับ ไปดีกว่า เฮ้ยเจ้าหนู โอ้ยตอนนี้ผมมารบกวน ในโซนนี้แล้วนะ มีแมงสาบอยู่ในพิซซ่า มีแมงสาบอยู่ในพิซซ่า เฮ้ยนี่คุณเอาของแบบนี้ให้ลูกค้ากินได้ยังไงกัน เฮ้ยผมไม่ได้อยากจะทำอาหารนะผมจะเป็น Delivery ไม่เอาไม่เอาชุดพ่อครัวไม่เอา ไม่แบบนี้นี่เองผมเดินนี่นาวฉัน เป็น Delivery แล้ว และนี่คือ โต๊ะทำงานของฉันที่ไม่มีแม้แต่กล่องพิซซ่า เหมือนว่าเราจะต้องรอออเดอร์ เพื่อเตรียมไปส่งนะเนี่ย เอาไปนั่งรอข้างนอกดีกว่าครับ โอ้ย นั่งรอตั้งนานแล้วแต่ยังไม่มีใครสั่งพิซซ่าเลย แล้วแบบนี้เมื่อไหร่เราจะรวย เมื่อไหร่ นี่ไอ้หมอนั่นคิดสั้นแล้ว หมอนั่นไม่มีงานทำจนคิดสั้นจะฆ่าตัวตายแล้ว อย่าโดนมานะเพื่อน อย่านะ นายทำอะไร นายขึ้นไปทำอะไรบนนั้นน่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปช่วยเพื่อน โอ้โหเดี๋ยวเราจะขึ้นไปช่วยนายเองว่าแต่นายขึ้นยังไง นายขึ้นยังไงวะนะ เพื่อน ตอนนี้เหมือนว่าผมจะว่างงานสุดๆไปเลยนะ ถือโทรศัพท์รอเลยจะมีคนโทรมาไหมเนี่ย เดี๋ยวเราต้องโทรไป มีงานไหมครับ ผมต้องการงานเลยนะครับ อยากไปส่งพิซซ่าแล้ว ให้ผมไปส่งเถอะ ฮัลโหล ผมคุยกับใครครับ ใครคุยกับคุณครับ คุณอยู่ไหนเนี่ย ผมต้องการออเดอร์นะครับ คุณช่วยสั่งอะไรสักอย่างให้ผมได้ไหมครับงั้นผมไม่มีงานทำแล้วนะครับเนี่ย ผมมาทำงานที่ร้านพิซซ่านี่1 วัน แล้วก็ไม่มีอะไรทำเลย เมื่อกี้หมอนี่มันว่ายน้ำข้ามทะเล แล้วนายตีอะไรอยู่นั่นนะเพื่อน โอเควางสายแล้วผมไม่คุยแล้ว โอ้โหไม่บอก ขับรถเล่นดีกว่าเนอะ โอ้ยรถเพียบเลย ไปชมเมืองดีกว่าครับ โอ้โห รถเขาพังหมดแล้ว เอาล่ะเรากลับรถ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรเข้าไปดูหน่อยสิ ดำ สวัสดีครับ อุ้ยผมไม่มีเงินนะครับ โอ้ยบรรยากาศยามเย็นช่างเงียบเหงา ไม่มีใครสั่งพิซซ่าเลยเพราะเขาน่าจะเตรียมตัวนอนกันหมดแล้วนะ เส้นทาง ที่ยากลำบากก็คือการทำงาน ในเมื่อมีงานแต่ไม่มีอะไรทำนี่มันน่าเบื่อเหลือเกินนะ เพราะฉะนั้นผมจะขับรถเล่นก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินอุ้ย ชนบ้านใครนะเอาเฮ้ยเจ้าของบ้านเขาจะว่าอะไรมาเนี่ย ไปต่อดีกว่าครับ บรรยากาศแบบนี้ที่ว่า แหมสวยจริงๆนะ ขับรถยามเย็นเอ้ยเดี๋ยว อ้าว แล้วขึ้นยังไงเนี่ยทีเนี้ย โอ้โห เย่แล้ว โอ้ ย รถพังหมดแล้ว เจ้าของบริษัทเขาจะว่าอะไรเราเนี่ย โอ้ดูเหมือนจะขึ้นไม่ได้ซะด้วยเย่แล้วจะว่าไปเนี่ย ขับรถบนทะเลแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ จะมีโอกาสสักกี่ครั้งกันที่ได้ขับรถแบบนี้ อุ๊ย เฮ้ย อ้าว นึกว่าขับรถบนน้ำได้ แต่ความเป็นจริงนั้น ทำไม่ได้ โอเคโอ้ยมีออเดอร์เพียบเลย รับได้เลยไหมมีใครไหม อ๋อไปส่งได้แล้วไปส่งได้แล้ว มีคนสั่งแล้วโอ้โหดีใจรีบไปเลยครับ รีบไปทำหน้าที่ของเราเลยครับ แหมโอ้โหกล่องพิซซ่าใหญ่มาก กินกี่คนเนี่ย เอาละ ใกล้ถึงแล้วนี่มันใกล้มากขับเข้าไปเลยได้ไหมครับ โอเคพิซซ่ามาส่งครับรับพัสดุด้วย โอ้หมอนี่ ว้าวขอบคุณนะครับที่ส่งเร็วจริงๆโอ้แน่นอนอยู่แล้วครับผมซิ่งมาขนาดนี้ <coughs> เอาละ เฮ้ยเดี๋ยวคุณลืมให้เงินผมหรือเปล่าครับ คุณลูกค้า ผมว่าคุณลืมให้เงินผมนะ คุณลูกค้าเปิดประตูก่อน คุณลูกค้า โอ้ยเย่แล้ว เฮ้ย กลับดีกว่าครับ นี่เขาเบี้ยวผมนะทั้งที่เขาชมผมว่ามาส่งเร็ว แต่เขากลับไม่จ่ายเงินนี่มันอะไรกันรับไม่ได้ อุ้ย มัน teleport ไปนะ อย่าเพิ่งเลยครับ <coughs> แต่ผมต้องออกเงินตัวเองก่อนใช่ไหมครับเนี่ยในเมื่อเขาไม่จ่ายแต่ผมมีเงินอยู่0 บาท โอ้ยชีวิต เศร้าเศร้า ใช่ไหมแมวเจ้าแมวน้อย ผมว่านี่มันก็เย็นแล้วนะครับคงได้เวลาเลิกงานแล้วล่ะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ